สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับฮานอยพิเศษก็เข้าตัวรองนะครับ เข้าอยู่ที่ เก้า นะครับ วิ่ง เก้า รูด เก้า นะครับ แล้วฮานอยปกตินะครับ ก็เข้าตัวเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ หนึ่ง รอง เจ็ด เข้าเด่น หนึ่ง นะครับ เจาะ หนึ่งแปด นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษ กับฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ แอดก็จะให้ตัวเด่นอยู่ที่ เด่น สาม นะครับ รอง เก้า เด่นอยู่ที่ สาม ตัวรองก็คือ เก้า นะครับ เจาะอยู่ที่ สามสอง สามหก สามแปด สามเก้า เก้าสอง เก้าแปด เก้าหก แปดสอง แปดหก แล้วก็สองหก นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับแอดก็ให้นะครับ ให้ตัวเด่นอยู่ที่นะครับ เด่นหนึ่งนะครับ รองเจ็ด เด่นอยู่ที่หนึ่ง ตัวรองก็คือเจ็ดนะครับ จับคู่นะครับก็จะมีอยู่ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า สามศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ สามหก สามเก้า แล้วก็หกเก้านะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ